อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้มาดูสรุปทัศนธาตุทั้งหมดที่เราเรียนมานะครับ ทั้งหกทัศนธาตุนะครับ ทัศนธาตุแรกคือจุดนะครับทบทวนดู เป็นธาตุเบื้องต้นที่สุดของการเห็นนะครับ มีมิติเป็นศูนย์ ไม่มีความกว้างยาวหรือลึกนะครับ จิ้มจิ้มลงไปเป็นจุดนะครับ จุดในการมองเห็นกลุ่มคนจากมุมสูงลงมาก็กลุ่มคนเยอะๆ ก็เป็นเห็นเป็นจุดได้ จุดสร้างรูปทรงสร้างน้ำหนักได้ เส้นนะครับ จุดที่ต่อกันในทางยาวก็บอกแบบนั้นนะครับ มีมิติเดียวคือความยาว เป็นขอบเขตของสิ่งของที่ว่างรูปทรงหรือกลุ่มครับ เป็นแกนของโครงสร้างของรูปทรงนะครับ ในการวาดรูปเราก็จะใช้เส้นเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ยิ่งหุ่นนิ่งเนี่ยยิ่งสำคัญเลย แบ่งแกนเส้นรอบนอกทุกอย่าง อ่าเรื่องน้ำหนักก็บอกเป็นความอ่อนแก่ของบริเวณที่สว่างและมืด ความอ่อนแก่ของสีดำและสีอื่นๆนะครับ ให้ปริมาตรแก่รูปทรง ให้ความรู้สึกและอารมณ์นะครับ มีสองมิติก็คือความกว้างความยาว น้ำหนักสร้างได้ทั้งเส้นทั้งจุดทั้งเส้นก็สร้างน้ำหนักได้นะครับ สร้างปริมาตรให้รูปทรงได้ให้อารมณ์ภาพได้ ที่ว่างนะครับ บริเวณที่ว่างที่ถูกกำหนดด้วยเส้นให้มีรูปร่างขึ้นมาจากที่ว่างเปล่าๆ เช่นแผ่นของน้ำหนัก ผืนราบที่มีสองมิติและสามมิติ บริเวณที่เป็นบวกและลบนะครับ บริเวณที่เราต้องการให้เป็นเนื้อหาหลักก็จะเป็นบวก บริเวณรอบนอกก็จะเป็นลบ เป็นได้ทั้งบวกทั้งทั้งลบทั้งบวกด้วยนะครับ แผ่นน้ำหนักที่ว่างเปล่าๆเป็นสองมิติสามมิตินะครับ ใช้เส้นโครงสร้างสีนะครับ มีลักษณะของธาตุทั้งหลายมารวมกัน ทัศนธาตุทุกอย่างรวมกัน มีความเป็นสี มีความจัดของสีนะครับ ถ้าเราเส้นออกก็จะเป็นกลุ่มสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีฟ้านะครับ ความเป็นสีคือเป็นสีอะไรบ้าง ชื่อเรียกของมันนะครับ ความจัดของสีผสมขาวผสมดำ ลักษณะผิวนะครับ บริเวณที่มีลักษณะต่างกันเมื่อสัมผัสหรือมองเห็นนะครับ พื้นผิวที่จับต้องได้ สัมผัสได้ พื้นผิวที่ทำเทียมขึ้นมาลวงตาเรามองแล้วเรียบ มองแล้วหยาบนะครับ อ่ะ อันแรกเนี่ย พื้นผิวเรียบๆ แต่ใช้เส้นในการหลอกตาเราให้มันดูเว้าดูโค้งดูขรุขระ อันนี้ใช้พื้นผิวจริง ในงานศิลปะ มองก็หยาบ สัมผัสก็หยาบ ใบงานนะครับ ให้นักเรียนสร้างผลงานศิลปะโดยใช้ทัศนธาตุทั้งหมดที่เราเรียนมานะครับ ไม่จำกัดเทคนิค ขนาด เอ สี่ นะครับ ให้มีทั้งสีขาวดำแล้วก็สีสันในงานเดียวกันนะครับ ให้มันแบ่งแยกหรือกลมกลืนกันก็ได้นะครับ แต่ให้มีดำด้วยนะ ดูภาพตัวอย่างเลยนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์ทำก็ได้นะครับ ทำที่บ้าน ชิวๆ มาดูภาพสาธิตกันนะครับ เริ่มต้นก็ใช้เส้นก่อนเลย จากพื้นที่ว่างของกระดาษสีขาวนะครับ ใช้เส้น ในการร่างภาพ ร่างภาพนักเรียนควรร่างภาพเบาๆก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้แก้ไขได้ง่าย เวลาลบก็สะอาดด้วย เราค่อยมาเน้นเส้นนะครับ ให้มันชัดเจนขึ้น จะใส่แสงเงาไปด้วยเลย คร่าวๆก็ได้นะครับ ลงสีด้วยเทคนิคเปียกบนแห้งนะครับ พื้นแห้งเราค่อยๆไล่สีต่อกันมานะครับ ผสมสีไว้ อันนี้คุณครูใช้น้ำเปล่าสลัดใส่ลงไปด้วย เพื่อให้มันดันสีออก ให้มันเกิด texture ให้มันเกิดร่องรอยอะไรบางอย่างนะครับ ถ้าเรียนผสมสีทันเนี่ยสีมันจะฟู่หากันเหมือนในคลิปเนี่ยครับ แต่ถ้าเรียนไม่ผสมสีไว้ก่อน นักเรียนจุ่มช้าบางทีกระดาษแห้งก่อน ก็อาจจะเกิดรอยต่อของสี เพราะสีน้ำเวลามันทับกัน layer มันก็จะหนาขึ้น มันจะเข้มขึ้น นี่เทคนิคการเป่านะครับ เป่าสีเพิ่มความน่าสนใจให้ภาพนะครับ ใช้หลอดเป่าเลย จุ่มสีให้มันเป็นขังๆหน่อย แล้วก็เป่าเป่าถ้าเรียนสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่าคุณครูจะใช้สีทั้งร้อนทั้งเย็นเลย ตัวของคนเนี่ยจะใช้สีร้อนเป็นหลักนะครับ ส่วน background เนี่ยจะใช้สีเย็นเป็นหลัก เมื่อสองสีมาอยู่ด้วยกันนะครับ สีเย็นกับสีร้อนเนี่ยมันจะช่วยกัน สีที่เยอะกว่าก็คือสีเย็นเนี่ยมันจะทำให้สีร้อนที่น้อยกว่าในตัวเนี่ยเด่นขึ้นมาได้นะครับ ช่วยกันขับกันขึ้นมานะครับ ค่อยๆตัดเส้นไปนะครับ ถ้าใช้สีดำก็ ค่อยๆทำหมั่นเช็ค น้ำหนักของมันให้ดีๆนะครับ เช็คน้ำหนักเช็ครายละเอียด งานชิ้นนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว นักเรียนดูเรียนก็อาจจะ รู้สึกว่า ตาลุงคนนี้มันอารมณ์ไหนนะ เพราะใช้สีทั้งสีที่เป็นสดใสทั้งสีที่อึมครึมด้วย หน้าก็ จะเศร้าก็ไม่เศร้า จะโกรธก็ได้หรือเศร้าปนโกรธก็ได้นะครับ แต่หน้าแบบนี้ไม่น่าจะมีความสุขแน่นอน เก็บรายละเอียดเช็คน้ำหนักอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จ นักเรียนก็ตั้งใจทำนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ในงานต่อไปก็ จะเป็นเรื่องอื่นแล้ว ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ